โอเคครับ ทางเพจคืนสยองขวัญ V3 ขึ้นแล้วนะพี่นะ มาครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนัวๆ นะครับผม ยัน 2 ทุ่มเลยนะครับผม อ่ะ มาครับ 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 เดี๋ยวเราว่าพี่ พี่ โอ้โห ที่ทางขึ้น อะไรกันวะเนี่ย อันตรายมากนะพี่นะ มันมีแต่เศษแก้ว อันตรายมากเลย โอ้ย พี่ เกือบไปแล้วไม่รู้มึง โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว โคตรหลอนเลยว่ะพี่ อ่ะ ไปครับ เป็นกำลังใจก่อน ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรามาที่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วอะ ไป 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 เฮ้ย พี่มันมีเสียงอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกแล้วพี่ เสียงที่เราอยากเจอมันมาอีกแล้ว แป๊บนึงนะพี่ มา เอาก็เอาวะ เสียงน้ำเว้ย เสียงราดน้ำ มายังไงก่อน เสียงราดน้ำมายังไงก่อน ไปพี่ ลุย แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะพี่ แป๊บนึง แป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึงพี่ เรามาคนเดียวนะครับ เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าด้านนอก มันเหมือนมีรถคนจรเข้ามาเว้ยพี่ เออ ไอเราก็อยู่คนเดียวด้วยต้องระวังนะพี่ เดี๋ยวโดนขโมยนะครับ ลงรถ อ่ะ มาครับ เป็นกำลังใจให้หม่อมก่อนนะพี่นะ เราทำเต็มที่เพื่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้อยากรู้นะครับผม มา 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 ไปกันต่อพี่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ด้วยกันนะพี่นะ ไปครับ คุณลุง ผมขึ้นมาชั้นที่3ที่4แล้วนะลุง ลุงออกมาหาหลานเถอะ แต่เดี๋ยวก่อน ทุกห้องไฟมันตัดหมด น้ำมันไม่มีนี่หว่า แต่มันมีเสียงได้ไงวะ พี่ เห็นปะ มันมีเสียงน้ำมายังไงก่อน ดวงวิญญาณ มีใครที่ยังอยากไปเกิดอยู่ไหมอะ เฮ้ย เสียงจากตรงไหนวะ เดี๋ยว พี่ ไอ้เหี้ยเสียงเริ่มชัดว่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย พี่ รองเท้ามันยังใหม่ๆอยู่เลยอะ เฮ้ย ใครยืนมองวะ ชั้นบนขึ้นไม่ได้นะพี่ชั้นบนขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีกระได อย่าบอกนะว่าเสียงที่เราได้ยินมันมาจากข้างบนนะ เฮ้ย เสียงคนเดินตึกตึกตึกวะพี่ ได้ยินปะ ใครอะ แล้วมันคืออะไรอะ ตกลงมันคือเสียงอะไรวะ พี่ เอาแล้วไง เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเสียงที่เราได้ยินอาบน้ำมันมาจากห้องนี้ มีใครอยู่ไหมครับ ไอ้เหี้ยมันมีเสียงตึกตึกตึกอยู่ข้างในวะพี่ มีใครอยู่ไหมอะ มีถ้ามีเดินออกมาเลยนะพี่นะ เดินออกมานะครับ ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะพี่ พี่ได้ยินเสียงราดน้ำอะ อะไรอะ อะไรอะ ไม่มีคนนี่หว่า น้ำเนื้อมันตัดหมดแล้วพี่ แล้วมันมีเสียงได้ไงอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว ตกลงผีหรือคนเนี่ย แป๊บนึงพี่ มันมีเสียงอะไรตามหลังมาตลอดเลยวะ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่นี่หว่า อะไรวะ ถ้ามีน่าจะเป็นพวกจรจัดแน่เลยว่ะพี่ มันมีโครงครีมตัดสายไฟด้วยอะ แล้วกูขึ้นมาคนเดียวด้วยมึงเอ้ย เจออะไรบ้างวะ เสียงใครลากอะไรอีกแล้วอะ ฮะ พี่ แป๊บ ไอ้ที่เราแรงวะ ใครอ่ะ พี่ผมบอก ตามตรงนะครับเราอยู่คนเดียวนะพี่นะ เราไม่สามารถกระชากหรือว่า วิ่งได้นะพี่เราต้องแบบ ใช้สมาธิเป็นอย่างมากเลยอะ มาครับออกมาหาผมหน่อยวิญญาณ มาเดินออกมาเลย ผมมาคนเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ก็ได้ คุณเดินออกมาสิ มาครับมืดแล้วคุณเดินออกมาเลย มาครับไม่ต้องกลัวผมนะ พี่เดี๋ยว จนบัดนี้เรายังได้ยินเสียงคนคุยกันตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> กูนึกว่าใครยืน เกิดไปแล้วไม่รู้ เอาแล้วไงพี่ อุ้ยถ้าเป็นคนยืนหน้าขาวขนาดนี้นะ บันไดชั้นที่หนึ่งอยู่ไหนวะ <laughs> พี่ฟังได้ยินเสียงอาบน้ำอะ ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ พี่ เสียงมันมาจากไหนอะ มันไม่มีห้องน้ำนี่หว่า เฮ้ย จริงปะวะ เอาแล้วไงอะ กูเจออีกแล้วพี่ ชั้นบนเราขึ้นไม่ได้นะพี่นะ ไปพี่เข้าไปดูกัน ดิกุย เหมือนใครเฟี้ยงอะไรเลยวะ ใครอ่ะ ทำให้เราระแวงนะพี่ เราเดินข้างหน้ามันมาข้างๆเห็นปะ เฮ้ย เอาอีกแล้วไง ใครอ่ะ ใครอยู่ข้างล่างปะครับ ถ้ามีปรากฏตัวปรากฏกายออกมานะ เหี้ยเสียงไว้พี่ มันไม่มีใครอะ แต่มันมีเสียงเฉยเลย ไปพี่ เดี๋ยวผมเช็คให้หมดทุกห้องก่อน มา ออกมาเล่นกันสิ เราได้ยินเสียงอาบน้ำฝั่งนี้นะเว้ย แต่ฝั่งนู้นไม่มีเว้ยพี่ มันก็แปลกอะ เดี๋ยว ห้องนี้ 311มีคนอยู่หรือเปล่า ไอ้เหี้ยใส่แล้ววะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย พี่มีเสียงอะไรอ่ะ มีใครอยู่เหรอ เอาแล้วไงอ่ะ ไม่มีใครอยู่เชี่ยว ใครยืนเกาะ ขอบหน้าต่างไว้สัตว์หลังหลอนนะ เดี๋ยว ใครอยู่ตรงนี้เนี่ยวิญญาณหรือว่า ผีที่ตายอยู่ตรงนี้ครับ ประสาทเสียพี่เจอแบบนี้เข้าไปครับ มันไม่ใช่คนนะพี่นะมันเป็นผ้า มันเป็นผ้าเฉยๆพี่ เฮ้ย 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 เหี้ยเสียงอะไรวะ ไปเข้าไปดูไอ้เจ๊แก่เสียงอาบน้ำไว้ ไอ้เหี้ยเสียงราดน้ำวะพี่ ประสาทเสียแล้วพี่เดี๋ยว มีใครอยู่ไหม ก็ไม่มีอะไรอะพี่ เฮ้ย ฮัลโหล What do you What do you go? โอ้ยพี่ คุยกับผีฝรั่งด้วยแน่นอนจริง พี่เสียงมาข้างหลังเว้ยตบตบตบ ดูไปด้วยกันนะพี่นะ กูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แน่จริงมึงออกมาสิ มาสิ เอากล้องนำหน้าไว้ก่อนยังไงกูก็รอด <laughs> เข้าใจพูด ยังไงกูก็รอด บอกได้เลย ไหน เสียงมึงอยู่ตรงไหน อีผี งวดนี้หรือเปล่าวะพี่ ชัดมากนะครับผม ใครที่ยังไม่มีเลขเด็ดจัดไป เหมือนผีจะให้เรา เสียงมันมาจากตรงไหนอะพี่ มันไม่มีใครอยู่นะเว้ย มีใครอยู่ไหมครับ ถามว่าทำไมกูไม่เข้าไป กูเสียวเสียวพี่ มีคนอยู่ปะวะ ไม่น่ามีหรอก มีคนอยู่ไหมพี่ โหล หนึ่ง ไอห้องเนี้ยน่ากลัวจะผ่าพี่มันมีเสียงน้ำแล้วเมื่อกี้ เออ เสียวะ พากระดุกกระดิกได้เว้ย เดี๋ยว ผมก็เสียวหลังมากเลยว่ะพี่ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่แน่พี่ มาแล้วเราต้องลุยคนเดียวเฮ้ จะเข้าดีเหรอ ก็เอาวะ ก็อยากรู้มันเป็นอะไรพี่เราไปดูด้วยกัน ไอเสียงที่ว่าเสียงอาบน้ำมันมีจริงหรือเปล่า ไอ้พี่มันมีเสียงร้อนร้อนมาพี่มันมีเสียงร้อนหลอนมาเว้ย เสียงอะไรวะ แต่เดี๋ยวห้องน้ำก่อนดีกว่า ให้หายคาใจหน่อยดีวะ กินแรงมาก พี่มันไม่มีอะไรอ่ะ มันมีเสียงน้ำมายังไงวะ เสียงน้ำมายังไงก่อน พี่ ไอ้ห้องน้ำก็เล็ก เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ เสียงคนเดินนะพี่ ใครอ่ะ อุ้ย แล้วพี่ ใครวะ พี่เสียงอะไรพี่ ชั้นบนปะวะ ใครอยู่บนปะครับ เฮ้ยมึงกู มาสิ ไม่กลัวหรอก อุ้ย เดี๋ยว ใครอะ ใครอะ เดี๋ยว ไข่แตกแน่กู ใครปะครับ ไม่มีใครอยู่นี่หว่าพี่ แล้วมันเสียงอะไรนักหนา ชั้นบนขึ้นไม่ได้นะพี่นะชั้นบนมันไม่มีกระไดโดน ชั้นบนน่าจะเป็นกระไดเหล็กแล้วโดนตัดเหล็กไปขายเลยพี่ แต่ไม่น่าจะมีคนขึ้นไปได้วะพี่ ใช่ ขอบคุณพี่ขอบคุณเพื่อนๆพี่ทาง TikTok แล้วก็ทางเพจด้วยนะพี่นะ ที่เป็นห่วงกูจะไม่หล่นนะ <laughs> เขาเป็นห่วงมึงดูยเหยื่อ มันลูกพี่ไอ้เหี้ย กูไม่ได้วิ่ง ยา เสียงอะไรนักหนาวะ ใครอ่ะ เขาไม่ได้กลัวหรอกพี่ เฮ้ย อะไรวะ อยากขึ้นข้างบนมาแล้วพี่ขึ้นไม่ได้ มา ลุง เล่นกับกูสะหอบเลยนะวันเนี้ย ขอจะจะจังๆเดินออกมาตามแสงไฟได้ไหม แป๊บนึงพี่ กูรีบไปท้าทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว มา ตั้งกล้องเล่นกับลุงหน่อยเดี๋ยววะ เดี๋ยวก็รู้ลุง เดี๋ยวผมเอาไฟไปด้วยนะพี่นะ มาครับ เป็นกำลังใจให้ก่อนลุง กดหัวใจรัวๆมาเคาะใจมาก่อนนะพี่นะเคาะใจมาขอบคุณพี่ เคาะใจให้หม่อมด้วยนะพี่นะ ขอบคุณทั้ง TikTok ด้วยพี่ไป ผมจะเอารองเท้าฟิ่งลุงเดี๋ยวก่อน ลุง มาสิ แน่จริงออกมาเลย โอ้ไม่แน่จริงว่ะ ผมอุตส่าห์มา2 วันแล้วนะ ไอ้ควยเอ้ย มาสิวะ เฮ้ย ไอ้ลุง แน่จริงออกมาสิวะ ดูเว้ย ลุงไม่ออกมาผมกลับแล้วนะลุง ลูกเพจผมอยากรู้ว่าลุงอยู่ตรงนี้จริงเปล่า พอเราเดินเข้าไปไม่มีเสียงเลยเว้ยพี่ แต่พอเราเดินหันหลังให้ จะมีเสียงเดินตามนะ เหี้ยของจริงเว้ย แน่จริงก็ออกมาสิลุง โธ่ ป๊อตว่า ไม่เก๋าเลยลุงอ่ะ โทรศัพท์มันกลับมาแล้ว พี่เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 พี่ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่มันมีเงาคนเดินเว้ย ใครอ่ะ กูอัดไฟเต็มที่ก่อนแล้วพี่ เหมือนมันมีเงาคนเดินอ่ะ ใครครับ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจด้วยพี่ ขอบคุณนะครับ อยากขึ้นไปข้างบนพี่ เดี๋ยวก่อน มันมีเงาใครวะ ของจริงใช่ปะ มันมีเงาเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์นี่ พี่มันมีเสียงเฮ้ย ใครวะ มันมีเสียงเว้ย ไอ้เหี้ยชั้นนี้แหละ แรงโคตร แรงโทษ ใครอะ ใคร พี่เมื่อกี้มันเหมือนมีคนนั่งด้วย ไม่มีเว้ย ที่มันเป็นเงาอะพี่ มันเป็นเงาคนนั่งเฉย มันไม่มีอะไรเห็นปะ ยิ่งดึกยิ่งเฮี้ยนว่ะ โอเคพี่ ผมว่ายิ่งดึกยิ่งเจออะไรเลยนะ มันมีเสียงตามมาตลอดเลยวะ พี่เดินไปส่องปั๊บ พี่ดูข้างล่างเลย มืดตึ๊บเลยพี่อุ้ยเฮียอุ้ยตกใจ ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เว้ยพี่ หลอนมาก โอเคพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะพี่นะตั้งเพจสยอง คืนสยองขวัญ V1 V2 V3 นะครับผมแล้วก็ TikTok พี่ กดติดตามกดหัวใจน้อยหม่อมด้วย เรามาคนเดียวนะพี่นะไม่มีสตาร์ทแบงค์นะครับผม พบเจออะไรเราลุ้นไปด้วยกันนะพี่นะบางครั้งก็เจอคนจรบางครั้งก็เจองูแล้วก็มีพวก คนจรแล้วมีดไล่ฟันผมก็มีพี่ ไปโอเค ออกยังไงก่อนวะ ผมออกยังไงก่อน แป๊บนึงพี่ หาทางออกไม่เจอ พี่มารับผมได้เลย ใครว่างมารับผมเลยพี่นะ โอเคพี่เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะผมจะออกไปด้านนอกแล้ว มาขอบคุณพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หม่อมด้วย เปิดไฟไว้ก็ได้ แป๊บนึง อ่ะ ถือกล้องให้พี่ด้วย เออ ถือกล้อง <laughs> กูเรียกใครวะเนี่ย เล่นแล้วกูพี่ กูเรียกใครวะเนี่ย แป๊บนึง จะวางยังไงก่อน ข้างเดียวก็ไม่ได้ ขามันสั้นว่ะพี่ เดี๋ยว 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 โอ๊ย กูเรียกใครวะเมื่อกี้เนี่ย ฮะพี่ ช่างกล้านะมึง เดี๋ยวถ้าบอกอายื่นมาให้หนูดีๆ นะพี่ แป๊บนึงพี่ วันนี้ไม่แพ้ต้นเจ้าชู้พี่ แต่เจอต้น ต้นอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย โอเคพี่ ไป เดี๋ยวเจอกัน มอไซค์ก็อยู่นะวะ ร้อนก็ร้อน มอไซค์กูอยู่ไหมวะ แป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยว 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 ตั้งก่อน ตั้งก่อน โอเค แป๊บนึงนะพี่นะ อ่ะ กดหัวใจรัวเป็นกำลังใจให้หม่อมนะพี่นะ ดูๆ ดันๆ ไว้ก่อนพี่ เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บนึง อย่างร้อนพี่ มา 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 ใครอยากมารับประสบการณ์แบบนี้นะพี่นะ ทัก อุ๊ย เดี๋ยววะ ทักมาได้นะพี่นะ ทักมาได้นะครับผม โอเคพี่ ทาง TikTok ไว้ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ เดี๋ยวทางเพจปิดก่อนพี่ ทางเพจปิดก่อนนะ อ่ะ ทางเพจนะพี่นะ ฝากขอบคุณด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะพี่นะ ไว้ไม่อยากคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพี่